สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ ปี 2005 ตัวท็อป ลองชมดูนะครับ จะสวยหรือเปล่า ให้ผ่อนได้นะครับ คันนี้ในราคา 198,000 บาทนะครับ เป็นตัวท็อปเลย เรือนไมล์ 3 สีสวยงามนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ คันนี้สภาพสวยงามครับ พร้อมใช้ มีรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยนะครับ ลองอ่านรายละเอียดดูก่อนได้เลย คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ สนใจลองมาชมไปพร้อมกันนะครับ ให้ผ่อนได้นะครับ ใครมีเครดิตดี ก็ลองโทรเจรจานะครับ และถ้ามีเงินดาวน์ด้วย ยิ่งสบายเลยครับ ผ่อนเบาๆใช้ยาวๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สวยนะครับ แล้วก็ด้วยความหรูหราความอเนกประสงค์นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้า นี่นะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใครหารถราคาแบบนี้สภาพนี้ก็ลองชมดูได้เลย หาข้อมูลและความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ Camry Club นะครับ ก็จะมีคนที่ใช้งานจริงนะครับ เข้ามาแบ่งปันการซ่อมบำรุงดูแล หรือแม้กระทั่งอู่ที่ไหนเก่งๆ เฉพาะทางอะไรที่ไหนถูกนะครับ ก็ลองเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะครับ ในราคา 198,000 บาท ผมว่ามันคุ้มมากๆเลยนะครับ ได้รถสภาพนี้ประมาณนี้เลยนะครับ มันปี 2005 ครับ ก็เลยราคาสูงขึ้นไป แต่ก็ผ่อนได้ ลองชมดูก่อนนะครับ สำหรับใครที่หาไว้ใช้งานในราคาแบบนี้ก็คุ้มมากเลยครับ ถ้าใครคิดจะซื้อเอาติดมือหนึ่งลองมาชมคันนี้ดูก่อนนะครับ รับรองว่าคุ้มกว่าหรือเปล่าต้องพิจารณานะครับ ผมนำเสนอเพียงเท่านั้น ก็ด้วยความสะดวกสบายหรูหราภายในนะครับ ถือว่าสวยงามจัดจ้านนะครับ เป็นลายไม้นะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงาม พวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เป็น DVD นะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ ถ้าใครสนใจไปชมตัวจริงทดลองขับเจรจากับคนขายดูนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ ไปเช็คดูครับว่าถ้าวางดาวเท่านี้ผ่อนกี่เดือนเดือนเท่าไหร่ คิดเบาๆ อย่าไปคิดผลรวมนะครับ ว่าสรุปแล้วจะเสียดอกเบี้ยเท่านั้นเท่านี้ปวดหัวครับ เน้นเอารถมาใช้งานดีกว่าครับ ในสภาพแบบนี้คุณภาพขนาดนี้นะครับ คุ้มค่ากว่าเยอะครับ ลองชมและพิจารณาเลือกดูได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้ถ้าใครหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ นี่มีม่านหลังนะครับ แล้วก็มีแอร์หลังนั่งสะดวกสบายนะครับ กว้างขวางภายใน ลองชมดูนะครับ ผมนำเสนอเพียงเท่านั้นอาจจะนำเสนอไอเดียคร่าวๆได้ครับ ส่วนการตัดสินใจพี่น้องเลือกตัดสินใจได้เลยนะครับ ตามความชอบและงบประมาณของตนเองนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้ผมนะครับ ถือเป็นค่าข้าวผมเลยนะครับ ช่วงโควิดแบบนี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ขอให้พี่น้องได้รถไว้ใช้งานนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักเนียนมากๆครับผม